อ่าอ่านะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ว่ากับผม Camkung Gamer วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Original สาม นะฮะรอมันคุยกันสักแป๊บหนึ่งผม ฟังมันคุยมาสัก สองสาม ชั่วโมงแล้วเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่อง นะฮะเป็นเกมแนว Slender นั่นเองนะฮะ ก็ สงสัยจะเริ่มเกมแล้วมั้งก็ จอดำแล้ว น่ากลัวชิบหาย อ้าวดำปืดเลยดำแล้วไม่มาซะด้วย เอามาแล้วมาแล้ว โอ้โห อุ้ยตัวเหี้ยตกใจ ตกใจหมดเลยตัวเหี้ย เชดมีโทรศัพท์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ สมองสมองผมมีเก้าสิบสี่ โอ้สมองผมมีเยอะ ก็เกมนี้ออกจะแนวให้ผมหนีจาก Slender Man นะฮะมันจะมาแดกสมองผม ว่ายตัวเหี้ย ตกใจหมดไอสัตว์ เหี้ยแดงแดงเนี่ย กุญแจเหรอ มันคืออะไร เก็บ อืมจับ ว้าวมันช่วยบำรุงสมอง อะไรวะ กูยังไม่พร้อมจะตายตอนนี้และกูยังไม่พร้อมจะหัวใจวาย มึงอย่านะ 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 วายเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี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 ้ย มึงอย่ากินกู มึงอย่ากินกู สัตว์ โอ้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ย นี่ขนาดผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อยู่กับน้องนะฮะ อะไรอ่ะ ตกใจหมดไอ้เด็กเปรต ผมมาทำพ่อง ผมมาข้างหน้ากู กูเลย นะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็ ความหลอนมันเยอะอยู่ นะเดี๋ยวแม่งปีนช่องลมกระโดดลงมาอีก ถ้าปีนช่องลมลงมานี่ชิบหายมาก ว้ายเหี้ยตกใจ ตกใจหมดไอ้สัตว์มึงเอามาให้กูขี้เหรอ กูส่องอยู่นะ เหี้ยตัวเหี้ยอะไรโรคจิตมาดูกูขี้มั่งไง มึงอย่ามายุ่งกับกู อะไรกูถ่าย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 รูปแป๊บ เซลฟี่ทุยมันใช่เวลาไหมเนี่ย มันคุยอะไรกับผมไม่รู้นะฮะ พยายามคุยกับผมว่า น่ากลัวมาก มันบอกว่าฉี่แตกแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งแตกไอ้สัตว์ ไงมันก็ไม่โผล่ตรงนี้หรอก แม่งมันไม่ได้โรคจิตซะหน่อยเหี้ย แบตอย่าหมดนะเว้ย มันมีแบตหรือเปล่าว่าโทรศัพท์นี่ ก็สมองผมเหลือสามสิบเจ็ด สามสิบหก สามห้า เราจะลองสมองหมดกันดูนะ เริ่มมาแล้ว เสียงถอนหายใจ ปวดขี้เหรอ อ๋อ ถ้าสมองหายแล้วก็จะตาย ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมเราจะลอง ให้แม่งหายดู ดูท่าเด็กทูด้าดูท่าผู้หญิง ทุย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 ไม่ใช่นะก็ดูท่าผู้หญิงคนนี้นะฮะก็จะอยู่ในโรงพยาบาลบ้านนะฮะสมองแม่งลดลงเรื่อยๆนะฮะหรือแม่งตัวเหี้ยอะไรเจาะตูดอยู่ไม่รู้ เนี่ยฮะ อ่าตายแล้วฮะ โอ้ยมันก็จะสลบนะฮะคุณผู้ชม สลบคาที่เลยเดสมาเล่ อะไรอะ รัน สกรีน you see not on screen run สกรีนเหรอ ได้งั้นกูสกรีน วายเฮียแดง แดงๆอีกแล้ว เราก็จะไม่ไปทางนั้นอีกแล้วนะคุณผู้ชมฮะ เก็บ บำรุงสมอง ชิบก๋อย ดูท่า Slender Man ฮะก็ เด็กคนนี้น่าจะเป็นเป้าหมายของ Slender Man นะฮะ เขาถึงได้หนีหัวซุกหัวซุนนะฮะ อย่านะเว้ย กูมีโทรศัพท์ป้องกันตัวนะ กูถอดรองเท้ามาฟาดหัวมันก็ยังได้ อะไรอะ กุญแจ เนี่ย พระ เก็บได้ห้าอันเหรอ เสียงอะไรใกล้ๆผมไม่รู้นะฮะ อะไร มึงคุยอะไรกับกูอีก เคดีแม่งไม่มี ไปกันเลย ว้ายเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรบินได้ ทอง ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหัวใจของเด็กผู้หญิงคนนี้นะ ดังตุบตับตุบตับตุบตับเลย ก็ดูท่าออกจากโรงพยาบาลบ้ามาจริงๆ เนี่ยฮะ ผมจบตอนนี้ผมเลิกเล่นเลยใจแทบวายสัตว์ เสียงอะไรวะ ตายตะเถน ว้ายอ้านู่นไง อย่ากินอ้า เฮียว้ายกินสมองกู อะไรวะ กำไรเหรอ ออกดีกว่าเฮีย เชี่ย หำกูถลอกเลย สัตว์ อ่านะคุณผู้ชมก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้แล้วครับผมครับ Surrender ก็ต้อง ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ถ้าอยากให้มีภาคสองก็เม้นใต้คลิปนะฮะ หรือจะอยากให้มีภาคต่อๆไปนะฮะ ก็ผมคงจะเล่นน้อยอยู่เพราะว่ากลัวชิบหายเลย นะฮะ หนวดปลาหมึกเนี่ยนะฮะ ก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้นะครับ